สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆ วันนี้มาเม้าท์มอยกันนะคะ ส่วนมากวันหยุดคุณเพื่อนๆทำอะไรคะ นอนทั้งวัน ทำกับข้าว ไปเที่ยว หรือไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ ไปเตะฟุตบอล ขับรถเล่นชิลๆ ส่วนตัวนะคะ ถ้าวันหยุดก็จะเปิดเพลงแล้วก็เต้นทั้งวัน ว่างก็มันจะมีเสียงนะคะ เขาเจาะ ปรับปรุงนิดนึง <laughs> ก็จะได้ยินเสียงครึกครื้นเป็นระยะระยะ ถ้าว่างเย็นๆก็จะไปปลูกต้นไม้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ถ้าเหนื่อยก็นอน แค่นั้นแหละค่ะชีวิตไม่มีอะไรมากมาย ถ้าหิวก็ทำกับข้าวกิน จะไม่ปล่อยให้ตัวเองหิว เพื่อนๆล่ะคะ กินข้าวหรือยัง ใกล้เที่ยงแล้วนะ อย่าลืมกินข้าวนะคะ มาทักทายกันทุกวันนะคะ ช่วงที่หายไปส่วนมากคือสร้างช่องมาเยอะเนาะ ก็เลยจะไปมุ่งเน้นอีกช่องหนึ่ง พอช่องนั้นเจริญเติบโตอยู่คงที่ แล้วก็สามารถใส่กับตะกร้าไว้ แล้วก็ขายสินค้าได้ตลอด ก็ปล่อยวาง แล้วก็มาเล่นกับช่องต่างๆมากขึ้น มีเวลาเยอะขึ้น มาเม้าท์มอยกับช่องอื่นมากขึ้นนะคะ ช่องนี้ก็จะเปิดไว้เป็นเม้าท์มอยนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีเสียงแทรกนิดหน่อย